สวัสดีครับ FC เหี่ยวฟ้ามีดเดินป่า EP ที่ 170 นะครับ EP นี้มีมีดมาอยู่สี่เล่ม เป็นโบวี่สาม แล้วก็เป็นอีเหน็บเล่มหนึ่ง 170 นะครับ EP ที่ 170 เล่มที่ 1 เล่มที่ 1 550 บาทครับ เล่มนี้ 550 เล่มที่ 1 เล่มที่ 1 ดูสเปคความยาว ความยาวอยู่ที่ 8 นิ้ว กว้างสุดอยู่ที่ 2.4 สันหนา 6 มิล 2.4 สันหนา 6 มิล 550 บาท หมุดทองเหลืองยึดด้ามสาม หัวเศษหนึ่ง รูเชือกหนึ่ง เป็นด้ามประกบครับ ฟันไปบ่มีร่อนดอก 550 บาท 550 บาท เล่มที่ 1 ช่องทางการติดต่อก็สนใจก็ 0983458688 หรือแอดไลน์มาเบอร์นี้ เล่มที่ 2 เป็นโบวี่ผิวไฟเหมือนกัน โบวี่เหมือนกันนะครับ หมุดยึดสาม หมุดทองเหลือง แล้วก็มีโมเสสหนึ่ง รูและเชือกหนึ่ง เห็นดูสเปคความยาว 9 นิ้วครับ ยาว 9 นิ้ว กว้างอยู่ที่ 2.6 ตัวนี้สันหนา 6 มิล สันหนา 6 มิล ยักสันให้พร้อม 800 บาท 800 บาท เล่มที่ 2 800 บาท ต่อไปเล่มที่ 3 800 บาทเหมือนกัน 800 เหมือนกัน หมุดทองเหลืองยึดด้ามสาม หัวเศษหนึ่ง รูและเชือกหนึ่ง ดูสเปคมีด 9 นิ้ว กว้าง 2 นิ้วครึ่ง สัน 6 มิล สัน 6 มิล บิ่นแตกหักส่งกลับมานะครับ ต้องก็มาซ่อมใหม่ หรือถ้ามันนั่นบ่ได้ เดี๋ยวเปลี่ยนเล่มใหม่ให้เลย ซ่อมบ่ได้เปลี่ยนเล่มใหม่ให้เลย 0983458688 หรือแอดไลน์มาเบอร์นี้ 800 บาท ช่องทางการติดต่อก็ตามนั้นนะครับ ปลายทางจะบวกเพิ่ม 80 บาททุกเล่มนะครับ ต่อไปเป็นอีเหน็บเล่มหนึ่ง เป็นทรงอีเหน็บเล่มหนึ่ง ออกดำๆ ผิวไฟ ทำอะไรเป็นลายๆ 10.1 ยาว 10.1 กว้าง 2 นิ้วครึ่ง สันหนา 6 มิล 800 บาท สันหนา 6 มิล 800 บาท ไปเฉพาะมีดไม่มีฝัก ถ้าเพิ่มเติมอยากได้อิหยังเพิ่มเติมก็โทรสอบถามแม่ค้า 0983458688 ถ้าโอนก็ตามนั่นก็ ถ้าปลายทางก็จะบวกเพิ่ม 80 บาททุกเล่ม มีสี่เล่มครับ ช่องทางการติดต่อ 0983458688 พบกันใหม่ สวัสดีครับ